เทคนิครักษาไข้หวัดแบบไม่ใช้ยา มีคนถามหมอเฟิร์นมาว่าเวลาที่เราเนี่ยเป็นไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกเนี่ย แต่ว่าตัวฉันเนี่ยไม่ชอบกินยาเลย หมอเฟิร์นมีวิธีแบบธรรมชาติไหมแบบ self healing เหมือนชื่อเพจอะทำยังไงดีถึงจะทำให้อาการไข้หวัดเนี่ยดีขึ้นหรือหายง่ายขึ้น จริงๆต้องบอกคุณตามตรงเลยนะว่าหมอเฟิร์นเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกินยาเลย เหมือนกับคุณนั่นแหละไม่ชอบเลย หมอเฟิร์นก็จะชอบไปหาอ่านตามงานวิจัยหรือว่าหนังสือว่าทำยังไงนะเวลาที่เราไม่สบายเนี่ย เวลาที่เราเป็นหวัดเป็นไข้เนี่ยทำยังไงให้เราหายได้เร็ว โดยที่ไม่ต้องแตะยาพาราไม่ต้องแตะยาแก้แพ้ลดน้ำมูก แก้ไอ จริงๆหมอเฟิร์นนะไม่แตะยาประเภทนี้มาหลายปีมากๆแล้วนะ โดยมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากคุณวันนี้เอาไปประมาณห้าข้อละกัน ใครที่ฟังจนจบหมอเฟิร์นเชื่อว่าคุณจะได้เทคนิคเจ๋งๆไปดูแลตัวเอง ในยามที่คุณป่วยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อยา มาเรามาเริ่มข้อแรกเลยก่อน ข้อแรกเลยนะ ให้คุณ ทำตัวเหมือนคนปกติเลย ถ้าคุณไม่ได้เป็นไข้หวัดหนักมากจนถึงขั้นลุกจากเตียงไม่ได้นะ ให้คุณเอาตัวเองเนี่ยไปเดิน เดินแค่ ห้าถึงสิบ นาทีก็พอละ ถ้าคุณไหวนะ แต่ถ้าไม่ไหวคุณก็นอนพัก แต่ถ้าใครที่ไหวให้ไปเดิน ห้าถึงสิบ นาที เพราะการเดินเนี่ยมันจะไปกระตุ้นช่วยทำให้คุณเนี่ย รู้สึกดีขึ้น มีพลังมากขึ้น สดชื่นมากขึ้น ได้ไปสูดอากาศข้างนอก และที่สำคัญจะไปกระตุ้นให้เหงื่อของคุณเนี่ยออกมากขึ้น พอเหงื่อคุณออกแน่นอนมันก็จะไปช่วยระบายความร้อน ทำให้ถ้าใครเป็น ถ้าใครที่เป็นไข้นะ ไข้ของคุณก็จะลดลงด้วย ซึ่งอีกวิธีที่แนะนำถ้าใครที่เดินไม่ไหว คุณสามารถเช็ดตัวด้วยน้ำอุ่น หรือน้ำอุณหภูมิห้องได้ วิธีเช็ดก็ง่ายๆเลย ให้เช็ดย้อนเข้าหา ลำตัว คือเช็ดย้อนรูขุมขนนะเข้าหา ง่ายๆ ถ้าจากต้นแขนคุณก็เช็ดขึ้นมา ย้อนเข้าตัวทุกตรงเลยเนาะ ย้อนเข้าสู่ตรงกลาง เพื่อที่จะช่วยเปิดรูขุมขนให้เขาเนี่ยได้ระบายความร้อน ระบายเหงื่อ ทำให้ไข้ของคุณลดโดยที่ยังไม่ต้องกินยาพาราเลยนะ คุณเห็นไหมวิธีนี้ก็เจ๋งแล้ว อ่ะ มาวิธีถัดไป วิธีถัดไปขาดไม่ได้เลย ใครก็ตาม ไม่ว่าจะไม่สบายหรือสบายดี คุณควรที่จะจิบน้ำบ่อยๆ ระหว่างวัน ง่ายๆเลย ถ้าเริ่มแรกให้ ให้กินหนึ่งแก้วต่อหนึ่งชั่วโมงแบบเนี้ย ทั้งวันเลย คุณก็จะได้ คุณก็จะได้รับน้ำประมาณ สองถึงสาม ลิตรละ ถ้าคุณกินแบบเนี้ยทั้งวัน ถ้าดื่มน้ำทั้งวันนะ โดยเฉพาะช่วงที่ไม่สบายเนี่ย จิบน้ำบ่อยๆเถอะ เพราะว่าเวลาคุณจิบน้ำเข้าไป ดื่มน้ำเข้าไป น้ำเนี่ยจะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของคุณเนี่ย ขับถ่ายของเสียออกมาทางปัสสาวะ ขับถ่ายเชื้อโรคออกมาทางปัสสาวะได้ด้วย แล้วก็ขับความร้อนออกมาทางปัสสาวะ ทำให้ไข้ลดไม่พอ ทำให้เชื้อโรคช่วยให้เชื้อโรคเนี่ยออกไปได้ด้วย ดังนั้นการดื่มน้ำจึงเป็นประโยชน์และจำเป็นมากๆถ้าคุณไม่สบายอยู่ ข้อที่สามไปเร็วมาก ใครเข้ามาใหม่กดแชร์ได้นะคะ แล้วก็ถ้าภาพเสียงชัดหรือไม่ชัดยังไงรีบบอกนะ หมอเฟิร์นจะได้รีบแก้ไข โอเคเนาะ ถ้าเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาก่อนมาเดี๋ยวไปข้อสามละ แล้วเดี๋ยวท้ายไลฟ์เนี่ย เดี๋ยวหมอเฟิร์นจะแอบบอกวิธีเด็ดๆที่คุณสามารถไปหาซื้อกินซื้อดื่มได้เพื่อที่จะช่วยทำให้สุขภาพของคุณเนี่ยดีขึ้นเนาะ ข้อสามอ่ะ ข้อสามก็คือ ให้คุณนอน <laughs> ถึงแม้ไม่สบายคุณก็นอนอยู่แล้ว แต่เวลาที่คุณ เออถ้าถึงแม้คุณสบายดีสิ คุณก็ต้องนอนอยู่แล้ว อย่างน้อยวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง บวกบวก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่สบายนะ คุณจำเป็นที่จะต้องนอนเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง อะ ถ้า ใครในที่นี้วันหนึ่งเนี่ยคุณนอนเท่าไหร่ไหนลองพิมพ์บอกหมอเฟิร์นมาหน่อย อย่างตัวหมอเฟิร์นเองนะ วันหนึ่งนอนประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงแล้วแต่วันเนาะ อ่า ใบไผ่แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ ภาพเสียงชัดโอเคไปต่อ อ่า คุณใบไผ่นอนวันละกี่ชั่วโมงไหนพิมพ์บอกมาหน่อยสิ หรือใครก็พิมพ์บอกมาได้ทั้ง YouTube Facebook พิมพ์ส่งคำตอบมาได้เลย อยากรู้จังเลยว่าคุณเนี่ยนอนกันวันละกี่ชั่วโมง เพราะหมอเฟิร์นเนี่ยนอน แปดถึงสิบ ชั่วโมงแล้วแต่วัน ซึ่ง trick ในข้อนี้ก็คือ อ่า ใบไผ่บอกนอน หก ชั่วโมงค่ะ โอเค อยากให้เพิ่มอีกนิดหนึ่ง เจ็ดถึงแปด เจ็ด ชั่วโมงขึ้นไปก็ได้ แล้วแต่อายุเนาะ แต่ถ้าใครที่วันไหนจำเป็นไม่เป็นไรนะ แต่ให้ส่วนใหญ่แล้วใน เจ็ด วันเนี่ย อย่างน้อย ห้า วันคุณควรนอนเกิน เจ็ด ชั่วโมง อย่างนี้ก็จะช่วยทำให้ร่างกายฟื้นฟูได้ดี ไม่ถึงแม้คุณจะสบายดีก็ตาม เพื่อป้องกันไม่ให้คุณไม่สบายในอนาคตได้ด้วย อ่ะ ก็คือ ให้คุณนอนทิกข้อนี้ ให้ถ้าเวลาที่คุณไม่สบายนะ ให้นอนเพิ่ม หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ถ้าคุณเป็นคนนอน หก ชั่วโมงอย่างคุณใบไผ่เนี่ย ก็ให้นอนเป็น แปด ชั่วโมง หรือ เจ็ด ชั่วโมงก็ได้ ถ้าอย่างหมอเฟิร์นปกตินอน แปด ชั่วโมง หมอเฟิร์นก็จะนอนเพิ่มเป็น เก้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง เพราะอะไร เพราะการนอนเนี่ยคือ key สำคัญของร่างกายที่แข็งแรงเลยนะ คุณรู้ไหมการนอนเนี่ย การนอนเพิ่มจะทำให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้น มีระยะเวลาฟื้นฟูได้นานมากขึ้นนั่นเอง พอร่างกายฟื้นฟูได้เต็มที่ อาการหวัด อาการป่วยที่แย่เนี่ยมันก็จะดีขึ้น แต่สำหรับใครก็ตามนะ ที่ทำตามเทคนิค หนึ่ง สอง สาม ถึงข้อนี้แล้วอ่ะ อย่างที่หมอเฟิร์นบอกว่าให้ ชุบเช็ดตัวด้วยน้ำอุ่นหรือออกไปเดิน ดื่มน้ำมากขึ้น จิบน้ำบ่อยๆ ให้นอนเพิ่มขึ้น แล้วถ้าคุณสามข้อนี้ทำแล้วนะ แต่อาการไม่ดีขึ้น คุณมีอาการแย่ลง คุณซึมลง คุณทานข้าวไม่ได้ มีอาการหอบเหนื่อย แบบนี้ ให้รีบไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล เพราะว่าอาจจะเป็นอาการแทรกซ้อนอย่างอื่น หรือว่ามีอาการแย่ลง แปลว่าร่างกายของคุณเนี่ย ตอนนี้คุณช่วยตัวเองไม่ได้แล้ว คุณต้องหาตัวช่วยแล้ว ก็คือง่ายๆ คุณรีบไปรีบไปโรงพยาบาล แต่ถ้าใครที่ทำทำมาถึงข้อสามข้อแล้วอาการดีก็ให้ทำต่อไปเนาะ อันนี้พูดถึงในกรณีที่ถ้าแย่เนี่ยคุณอย่าฝืน ให้รีบพาตัวเองไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะดีกว่า อันนี้ต้องบอกย้ำไว้ก่อนนะ ไม่ใช่ว่าหมอเฟิร์นบอกให้ทำหนึ่ง สอง สามแล้วมันไม่ดีขึ้นยังฝืนทำอีก อันนี้ไม่เอา เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายต่อตัวคุณเนาะ อ่าไหนดูคำถามที่พยายามนอนให้เยอะขึ้นอยู่ค่ะ โอเค อย่าใช้คำว่าพยายามสิ มันดูยาก ต้องฉันเป็นคนนอนเร็ว ฉันเป็นคนนอนเพียงพอ ฉันเป็นคนนอนมากพออ่ะ อ่ะจริงๆเทคนิคข้อนี้เดี๋ยวมีสอนไลฟ์วันอื่นดีกว่า ยังไม่ลงลึก ถัดไปก็คือข้อสี่ข้อนี้ชอบมากหมอเฟิร์นเป็นหมอไทยไง เป็นหมอสมุนไพร รู้สมุนไพรเยอะแยะเลย แล้วก็เลยมากลายเป็น self-healing เป็นหมอเฟิร์น เพราะอยากให้คุณเนี่ยใช้อาหารมาเป็นยาให้มากที่สุด ซึ่งข้อนี้ก็คือการใช้สมุนไพรไทยอย่างขิงนั่นเอง คุณรู้ไหมว่าขิงเนี่ยมีสรรพคุณเยอะมากๆ โดยเฉพาะ ลดการอักเสบของร่างกาย ดังนั้น topic ในวันนี้ก็คือจะให้คุณเนี่ยนำขิง มาดื่ม ดื่มน้ำขิงโดยที่ไม่ใส่น้ำตาล หรือถ้าดื่มไม่ไหวใส่น้อยน้อยน้อยมากๆก็ได้ หรือใครอยากจะใส่น้ำผึ้งนิดหน่อยก็ไม่ว่ากันเนาะ จะได้ชุ่มคอ อาจจะใส่มะนาวเข้าไปก็ได้ ก็คือการดื่มน้ำขิงอุ่นๆเนี่ยแหละ จิบบ่อยๆระหว่างวัน คุณจะไปซื้อขิงผงมาดื่มก็ได้ไม่ว่ากัน แต่ให้ ดูที่ปริมาณน้ำตาลให้ดี ให้น้อยที่สุดหรือไม่ใส่เลย หรือใครอยากจะ ทำเองที่บ้านก็ได้นะ ก็คือขิงขิงสดๆเนี่ยแหละ ฝานเป็นแว่นบางๆเนาะ สัก สามสี่ แว่น แล้วก็ตำให้นิดนึงให้น้ำมันหอมระเหยมันออกมาจะได้กลิ่นขิงกลิ่นสมุนไพรหอมๆ แล้วเอามาเทใส่น้ำร้อน แล้วรอให้อุ่น แบบเนี้ย ก็พอดีเลย แล้วคุณก็จิบช่วงที่มันอุ่นๆอย่างเงี้ย สารสำคัญก็จะอยู่ในน้ำอุ่นนั่นแหละ จิบเข้าไปชุ่มคอบอกเลย แล้วขิงเนี่ยยังมีสรรพคุณที่เป็นอินไซต์เลยนะ เขาพบว่าช่วยลดการอักเสบของร่างกายได้ ดังนั้นใครก็ตามที่เป็นหวัดแล้วเจ็บคอ การจิบน้ำขิงก็จะถือว่า เป็นสรรพคุณที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยอาการเจ็บคอดีขึ้น แล้วในทางอ้อมนะ ขิงยังไปกระตุ้นไปช่วยกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันของคุณเนี่ยทำงานดีขึ้นอีก นั่นเลยเป็นเหตุผลสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณก็จะหายจากไข้หวัดได้เร็วขึ้นโดยใช้สมุนไพรไทยอย่างเราเนี่ยของเราสิมาเป็นยานั่นเองใครเข้าใจพิมพ์พิมพ์อะไรดี <laughs> พิมพ์น้ำขิงมาแล้วกันเนาะอ่าคุณพยาวบอกว่าอะไร thanks doc โอเคด็อกเตอร์เนาะ <laughs> ยินดีค่ะ <laughs> โอเคเนาะแซวเล่น อ่ะ ครบสี่ข้อละ ข้อสุดท้ายหมอเฟิร์นขอแถมละกัน เพราะว่าเป็นสิ่งที่ถึงไม่ป่วยหมอเฟิร์นก็ กินประจำก็คือวิตามินซี ซึ่งวิตามินซีคุณอย่าเพิ่งไปนึกถึงอาหารเสริมนะ วิตามินซีที่พูดถึงเนี่ยสามารถพบได้ทั่วไปเลยในอาหารที่เรากินเราดื่มเนี่ยแหละ มีอะไรได้บ้าง เดี๋ยวหมอเฟิร์นขึ้นรูปให้ เพราะวิตามินซีเนี่ยมีงานวิจัยเยอะแยะมากมายเลยว่าช่วย ลดช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันเนาะ แน่นอนว่า ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบช่วยให้คุณไม่เป็นหวัดนะ ไม่ใช่อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะ ไม่ใช่ว่าคุณกินวิตามินซีแล้วจะทำให้คุณไม่เป็นหวัด ถ้าคุณได้รับเชื้อโรคมาหรือคุณร่างกายอ่อนแอยังไงคุณก็ต้องเป็นหวัดอยู่แล้ว แต่การกินวิตามินซีเนี่ยจะช่วยทำให้อาการไข้หวัดที่จากที่มันจะแย่เนี่ยมันจะทุเลาลง มันจะเบาขึ้น หรือการที่บางทีคุณอาจจะเป็นไข้หวัด ห้า วันถึง สิบ วัน ถ้าคุณกินได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอจะทำให้คุณเนี่ย เป็นน้อยลงอย่างเหลือเป็นแค่สามวันแบบเนี้ยมันก็คุ้มค่าเนาะ ซึ่งถ้ากินไม่ให้ขาดเลยนะ แต่ละวันร่างกายของเราควรได้รับผู้หญิงก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน ผู้ชายน่าจะประมาณ เก้าสิบ มิลลิกรัม อ่ะ ตรงกลางก็คือประมาณ แปดสิบ มิลลิกรัมต่อวันละกัน ซึ่งแค่คุณกินผลไม้พวกนี้หรือผักพวกนี้ต่อวันทุกวันก็ไม่ขาดแล้ว คุณก็จะไม่เป็นโรคเลือดออกตามไรฟันอย่างเงี้ย ไม่ขาดอยู่แล้วเนาะ อ่ะ ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงเลย ถ้าให้หมอเฟิร์นแนะนำนะ ก็คือตัวแรกเลย ฝรั่ง หลายคนไม่รู้ ส่วนใหญ่พอนึกถึงวิตามินซีเราจะนึกถึงแต่ส้มเนาะ จริงๆแล้วฝรั่งเนี่ยสูงมาก แล้วผักที่ว้าวมากๆแล้วให้วิตามินซีสูงนะ ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ พริกหวานนั่นเอง สีแดง สีเหลือง สีเขียวได้หมดเลย คุณเอามาผัดพริกกินก็ได้ ต่อไปก็คือกีวี สตรอเบอรี่ พวกเบอร์รี่เนี่ยจะแนะนำหน่อยในคนที่ควบคุมน้ำตาลเนาะ เพราะว่าให้วิตามินซีสูง มี antioxidant ก็คือสารต้านอนุมูลอิสระหลายตัว มี แอนโทไซยานินอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำตาลต่ำเหมาะกับคนที่เป็นเบาหวานหรือควบคุมน้ำตาล ส้มก็ได้แต่ให้ดูปริมาณน้ำตาลด้วยเนาะ เพราะส้มเนี่ยค่อนข้างหวาน แต่ส้มนี้ก็จัดว่าสูงเหมือนกันแต่ไม่เท่าฝรั่งนะ ถ้าเรียงตามลำดับเนาะ อันดับหนึ่งคือฝรั่ง มะละกอก็ได้เหมือนกัน ผัก ผักใบเขียวก็มีวิตามินซี มะเขือเทศก็มีคุณก็ไปหาดู และถ้าใครบอกว่ามันไม่น่าจะพอแล้วอยากได้ ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นจากวิตามินซีเหมือนหมอเฟิร์นอย่างเงี้ย ถ้ากินแค่ เก้าสิบ มิลลิกรัมโอเค รู้ละว่าจะทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่แข็งแรงไม่ขาดเนาะ แต่ถ้าอยากช่วย ให้ผิวของคุณเนี่ยลดหน้ามันเพิ่มหน้าใสกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่แบบเนี้ยหมอเฟิร์นก็จะกินวิตามินซีเสริมเข้าไปอีกจากอาหาร ปริมาณก็ประมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัม ง่ายๆเลย กินจัด และการเลือกวิตามินซีหลายคนตกมาตายข้อนี้เยอะมาก คือคุณเสียเงินทั้งทีแล้วแต่คุณเสียเงินซื้อสารเคมีเข้าร่างกายแบบเนี้ยหมอเฟิร์นไม่โอเคเลย คือถ้าคุณเป็นคนที่แบบกินอาหารไม่ดีทำร้ายร่างกายดื่มเหล้าดื่มเบียร์สูบบุหรี่หรืออะไรเงี้ยหมอเฟิร์นไม่สนใจนะหมอเฟิร์นจะสนใจแต่คนที่รักสุขภาพอย่างคุณ แต่ถ้าเห็นคนรักสุขภาพได้จ่ายเงินไปซื้อสารเคมีเงี้ยอันนี้หมอเฟิร์นไม่โอเค ก็เลยเป็นเหตุผลที่หมอเฟิร์นเนี่ยต้องออกมาไลฟ์บ่อยๆ เพื่อให้คุณเนี่ยมีความรู้ในการเลือกซื้ออาหารเสริมด้วย เพราะอะไร เพราะแบบเนี้ยมันก็เหมือนเป็นจุดเจ็บหนึ่งของหมอเฟิร์นนั่นแหละ วันนี้ก็เลยไม่พูดไม่ได้ สวัสดีค่ะ คุณมีชัยเนาะ อันยองเป็นภาษาเกาหลีเลย ง่ายๆ วิตามินซีหลักการเลือกนะ ถ้าคุณจะซื้อให้เลือกที่เขียนว่า เป็นวิตามินซีไบโอซีหรือข้างหลังอะถ้าพลิกข้างกล่องจะมีคำว่า extract เนาะ ก็คือสกัดมาจาก ผลไม้ตัวไหน อย่างเงี้ย เดี๋ยวหมอเฟิร์นขึ้นตัวอย่างวิตามินซีที่ เป็นตัวอย่างที่ดีให้ดู เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ย คุณคิดดูสิ ถ้าคุณเลือกอาหารเสริม ถ้ามาจากธรรมชาติคุณเขาก็จะเอาพวกมะนาว พวกส้ม พวกเบอร์รี่เนี่ยมาสกัดเป็นผงเล็กๆ แล้วก็เอามารวมอยู่ในเม็ดนึง แต่ถ้าเป็นสารเคมีราคาแน่นอนอาจจะถูกกว่า แต่ว่าเนี่ยแหละ มันก็จะได้โครงสร้างเคมีแบบเนี้ยเข้าร่างกาย ซึ่งหมอเฟิร์นเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าร่างกายของเราไม่ได้ต้องการสารเคมี ซึ่งข้อดีข้อเสียแน่นอน ธรรมชาติเนี่ย มาจากอาหารธรรมชาติ มาจากผลไม้ผัก ส่วนสารเคมีก็มาจากเคมีที่มนุษย์เราเป็นคนสร้างขึ้นมาจากวัตถุแปลกปลอมที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติเนาะ จากธรรมชาติก็จะมีความเป็นกรดที่น้อยกว่า ซึ่งจะทำให้บางบางคนเนี่ยกินจากสังเคราะห์แล้วก็ระคายเคืองกระเพาะ เพราะว่ามันมีความเป็นกรดมากกว่าอย่างเงี้ย แล้วก็การดูดซึมของธรรมชาติก็ดีกว่าอยู่แล้วแน่นอน อ่ะ มาถึงตรงนี้ละ เดี๋ยว skip ไปเลย ก็คือเลือกยังไงล่ะหมอเฟิร์น หมอเฟิร์นเอาตัวอย่างวิตามินซีที่ ดีมาฝากละกัน คุณจะได้จำเราไปด้วย อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างอาหารเสริมไม่บอกยี่ห้อเนาะ เป็นตัวหนึ่งที่หมอเฟิร์น ถ้าหมอเฟิร์นเลือก อ่ะ พูดอย่างนี้ ถ้าหมอเฟิร์นเลือกซื้อเลือกดูอาหารเสริม หมอเฟิร์นก็จะพลิกไปดูข้างหลังเนี่ย ว่าความจริงแล้วมันคืออะไรที่บอกว่ามีวิตามินซีเท่านั้นเท่านี้ สองร้อย มิลลิกรัม ห้าร้อย มิลลิกรัมเนี่ยคืออะไร ความจริงถ้าตัวอย่างที่ดีก็คืออย่างนี้ ถ้าคุณพลิกไปจะเห็นตัวอะไรไม่เต็มเลย เต็มไปหมดเลย ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษที่เราอ่านได้ว่ามันมาจากผลไม้หรือพืชตัวไหน อย่างอันนี้ก็สุดไปเลย ก็คือเขาเอามาจากพวกเชอร์รี่ หรือ ส้มมะนาวที่มาจากออร์แกนิกด้วย ซึ่งปลอดสารเคมี แต่ถ้ามันเป็นเคมีมันจะเป็นยังไงล่ะ มันก็จะไม่ใช่ฉลากแบบเยอะแยะมากมายแบบเนี้ย มันก็จะเป็นชื่อยากๆทางเคมีที่เรา ไม่คุ้นหูอ่ะอะอย่างวิตามินซีที่เขามักจะนำมาใช้เลยนะก็คือกรดแอสคอร์บิกอ่ะ ascorbic acid นั่นแหละสั้นๆแล้วก็แค่เนี้ยเขียนแค่เนี้ยวิตามินซีวงเล็บ ascorbic acid หรือว่าอาจจะชื่อเคมีตัวอื่นๆแล้วก็เป็นปริมาณมิลลิกรัมเนาะส่วนตัวนี้ก็เขาก็จะบอกชัดเจนเลยว่ามาจาก acerola cherry camu camu มี เลมอน มีอ่าส้มแมนดารินอย่างเงี้ยอ่ะพอละให้คุณไปดูย้อนเองเนาะว่าประมาณนี้ถ้าเป็นตัวอย่างที่ดีเนาะ ส่วนในประเทศไทยก็คิดว่ามีระดับหนึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วหมอเฟิร์นจะช็อปช้อปปิ้งทาง จากต่างประเทศถ้าส่วนใหญ่เพราะว่าเขาทำมีคุณภาพระดับหนึ่งแล้วก็เราเป็นคนสุดไงเราก็เรียกแบบออร์แกนิกเลยไม่มีสารเคมีเลยส่วนใครที่อยากจะกินวิตามินซีเหมือนหมอเฟิร์นก็สามารถทักทีมงานมาได้ว่าหมอเฟิร์นกินตัวไหนแล้วสนใจอยากกินเหมือนกันก็เดี๋ยว ให้ไปคุยกับทีมงานเองแล้วกันเนาะถ้าใครสนใจนะก็พิมพ์ว่าวิตามินซีมาเดี๋ยวให้ทีมงานส่งรายละเอียดไปให้คุณว่าเป็นตัวนี้คุณจะไปซื้อเองก็ได้หรือว่าขอดูเป็นตัวอย่างหน่อยที่หมอเฟิร์นกินเนี่ยเป็นตัวไหนจะได้เอาไปเปรียบเทียบดูว่าตัวที่คุณกินเนี่ยเหมือนกันไหมอะไรยังไงอย่างนี้เนาะอ่าวันนี้ก็ พอดีละถ้าใครมีคำถามก็พิมพ์มาได้เลยนะจะเผื่อจะได้ตอบวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปแล้วเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังไลฟ์ในวันนี้แล้วก็ฟังย้อนหลังอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆขออวยพรให้คุณเนี่ย กินอาหารเป็นยาแล้วก็ใช้อาหารเนี่ยรักษาสุขภาพ healing ตัวเองทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงแบบเนี้ยยิ่งกินอาหารเป็นยาได้มากเท่าไหร่คุณไม่จำเป็นต้องป่วยและคุณก็แทบไม่จำเป็นต้องแก่หรือพูดง่ายๆคุณจะแก่ช้ากว่าเพื่อนในวัยเดียวกันถ้าใครที่อยากมีความรู้เรื่องนี้เยอะๆคุณสามารถ ซื้อหนังสือที่ไหนก็ได้มาอ่านเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าจะเป็นหนังสือของหมอเฟิร์นก็ได้ที่เคยเขียนเอาไว้เนาะชื่อว่า อยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้นหรือคุณจะชอบเป็นฟังก็วิชามารหน้าเด็กอันนี้หนังสืออยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้นเนาะเป็นยี่สิบเอ็ดเคล็ดลับที่ทำให้คุณเนี่ยสุขภาพดีด้วยแล้วก็หน้าเด็กลงด้วยว่าต้องกินอาหารเพื่อสุขภาพตัวไหนบ้างมีวิธีไหนดูแลผิวให้สวยบ้างส่วนใครที่ไม่ชอบอ่านก็สามารถฟังเป็นวิชามารหน้าเด็กอันนี้ได้เดี๋ยวให้ราคาพิเศษแล้วกันจัดโปรแล้วกันแพ็คคู่แพ็คคู่พิเศษสองตัวเลยนะได้ทั้งอ่านแล้วก็ฟังเป็นอีบุ๊กเนาะคุณสามารถอ่านผ่านสื่อช่องทางออนไลน์ได้หมดเลยยังไม่ได้มีเป็นหนังสือเป็นเล่มนะเป็นอีบุ๊กคุณอ่านผ่านออนไลน์เนี่ยแหละเหมือนดูไลฟ์หมอเฟิร์นเนี่ยแหละส่วนวิชามารหน้าเด็กก็ฟังผ่าน YouTube หรือ Facebook กลุ่มปิดกลุ่มปิดได้ระยะเวลาก็ประมาณเก้าสิบนาทีคุณจะได้เพลงคลาสสิก ไปนั่งสมาธิด้วยแอบบอกถ้าซื้อแพ็คคู่อ่ะราคาพิเศษปกตินี่เล่มเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าซื้อแพ็คคู่หมอเฟิร์นให้พิเศษ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทโดยที่จะได้โบนัสเป็นอีบุ๊กอยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้นด้วยละกันเป็นแพ็คนี้อ่ะนี่ไงไม่เคยโปรโมทเลยจะหมดเดือนสิงหาแล้ว โอเค ใครที่ซื้อก็จะได้ราคาพิเศษนี้ไปได้ได้สองอย่างทั้งฟังแล้วก็อ่านผ่านหน้าจอผ่านคอมพิวเตอร์ได้หมดเลย จากราคาเต็มเกือบ ห้าพัน ใครที่ ซี เอฟ มาจากไลฟ์ในวันนี้นะ พิเศษ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถพิมพ์ว่าหน้าเด็กได้เลย เดี๋ยวทีมงานส่งรายละเอียดไปให้เนาะ แล้วก็ใครที่สนใจวิตามินซีเหมือนเดิมพิมพ์ว่าวิตามินซี แล้วก็เดี๋ยวส่งรูปวิตามินให้ดู โอเค วันนี้ก็ขออวยพรให้คุณ แบบนี้ละกัน ให้คุณเนี่ย <laughs> ปิดรูปก่อน รูปอยู่ไหนเนี่ย ให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีความรู้ในการดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วคุณก็จะ ไม่จำเป็นต้องป่วย และไม่จำเป็นต้องแก่ ขออวยพรให้คุณหน้าเด็กลง เด็กลง